ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟออกจากฐาน ทุกจุดทุกห้องเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆไว้งาน ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป มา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 ระวังระวัง
อ่ะระวังครับระวัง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  ปลอดภัยนะครับปลอดภัยแบบนี้
ครับ
ครับครับปลอดภัยนะครับเพราะมันถึงหัวแล้ว อ่ะถ้ามันตกลงพื้นนะจังพิจารณา
อ่าดาวนะครับ
ครับ
ห้าเจเดนะครับ
กับเบิ่งความปลอดภัยให้พี่น้องกันเด้อ
ครับผมเดี๋ยวกำลังเบิ่งให้มัน ควันก่อน จบแล้ว นั่นนั่นนั่นไฟมาเช็คแล้วนั่นพร้อมนั่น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  มันเป็นอัด เออ โอ้ แผงลอตเตอรี่เฮา อืมโอ้แผงนี่ อ่ะเช็คแล้ว จุดนะครับปลอดภัยทุกจุด อ่ะไฟโอ้ตัดไฟคือมาหาเนี่ยมาพันไปลูก ถึงแน่อยู่
ปลอดภัยทุกคนนะครับ จะเอาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
เอาสายไฟมาเอา